อย่าทะลึ่งไปพนมเปญนะ แผนการเดิมก็จะออกช่องหมาลอด มีเฮลิคอปเตอร์มารับ แล้วก็ไปเจรจากันที่พนมเปญเพราะไม่ต้องการจะออกแล้วมีบันทึกว่าออกนอกประเทศไทย แต่ก็ถือว่า โชคร้ายหน่อยที่ศาลไม่ให้มาแวะที่พนมเปญ ดังนั้นก็ต้องดูนะครับว่าคนมีฤทธิ์มีเดช ที่สมอ้างว่า สามารถจะเกลี้ยกล่อมพรรคประชาชนให้เข้าร่วมรัฐบาลได้ เพราะตอนนี้ทักษิณต้องการที่จะถีบอนุทินและพรรคภูมิใจไทยนี่ ออกจากการร่วมรัฐบาลมากที่สุด และอาจจะถีบพรรครวมไทยสร้างชาติแถมออกไปด้วย นี่คือความต้องการของทักษิณเลย เพราะคุมไม่ได้แล้ว นี่สองครั้งแล้วนะครับ คุยกับอนุทินกับเนวินที่บ้านจันทร์สองล่าสองครั้งแล้ว แต่มันเป็นการ no action talk only ก็คือคุยอย่างเดียว แต่ภูมิใจไทยไม่ทำให้ สองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องที่เป็นปฏิบัติการในการจัดการพรรคภูมิใจไทย เรื่องที่หนึ่งก็คือที่ดินสนามกอล์ฟของคุณอนุทินนี่แหละ ส่วนเรื่องที่สองเรื่องจัดการสวสีน้ำเงิน นี่เล่นหนักเลยนะครับ